นะคะ ก็เติมผงชูรสไปได้นะคะ เติมผงนัว เติมไปได้ ใครที่บางคนเขาอยากเติม เขาเรียก อยากเติมเต้าเจี้ยวนะคะ ก็สามารถเติมได้นะคะ พี่ๆเพื่อน นี่ค่ะทำแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆเข้มข้นดีไหม พอเข้มข้นดีแล้ว แตะลิ้นหน่อย ความเค็มได้ความกลมกล่อมได้ผงชูรสมาหน่อยนึง น้ำปลาพี่สีจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าบ้านพี่สีไม่ทานเค็มนะคะ ใครต้องการเค็มก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ รสชาติพี่สีได้แล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่พอเราได้แบบนี้แล้วพี่ๆเพื่อนๆใส่หมูลงไปแบบนี้เลย ใส่หมูลงไปแบบนี้เลยพี่ๆเพื่อนๆคนแบบนี้นะคะคนแบบนี้ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนัวนัวแบบนี้เลยนะคะ พี่เพื่อนน่ากินไหมน่ากินไหมพี่ๆเพื่อนๆไอ้เสน่ห์ไอ้เสน่ห์บอกให้น้องนิวนะทอดหมูแบบนี้ ทอดหมูแบบนั้นกินบ่อยแล้ว ทอดหมูแบบพี่สี ไปถึงบ้านก็ดึงหูเลยนะคะ ใครดึงหูใครคะก็น้องนิวอะสิดึงหูไอ้เสน่ห์อยากกินแบบบ้านพี่สีไปอยู่กับพี่สีเลยพันนะนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ใส่ผักกาดฮ่องเต้ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผัด ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ นี่ เห็นไหมหมูกรอบเป็นหมูกรอบ นี่ อุ้ยพี่ๆเพื่อนๆ นี่เห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆไปทำแบบพี่สีได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่สีจะตักให้ดูนะคะ ปิดเตา พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ อยากจะทาน นี่ กวางตุ้งหมูกรอบนะคะผัดน้ำมันหอยนะคะกวางตุ้งฮ่องกงนะคะทำแบบพี่สีได้เลยนะคะ จานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลงทุนหมูไม่กี่ตังนะคะผักก็ถูกนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ ผัดแบบพี่สีได้เลยพี่เพื่อนๆโอ้โหโอ้โห น้ำหูน้ำตาออกแล้วนะคะพี่เพื่อนๆความแซ่บความแซ่บ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆแล้วพี่สีอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือว่า นี่ค่ะ กระเทียมเจียว ราดกระเทียมเจียวลงไปแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบกระเทียมเจียวนะคะ นี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจน้องลาล่าก็มาป้าควรก็มานะคะ ทำแบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทำแบบนี้ นี่ ใครที่ผัดหมูกรอบนะคะทอดหมูกรอบไม่เป็นนะคะ ทำแบบพี่สีได้นะคะ ถ้าไอ้เสน่ห์อยากกินแบบนี้ไม่ต้องมาหาพี่สีนะคะ ให้น้องนิวทำอยู่บ้านได้เลย นี่ค่ะ ผักกาดขาวฮ่องกงนะคะ พี่ๆเพื่อน ผักกาดกวางตุ้งฮ่องกงฮ่องเต้นะคะฮ่องเต้พาดเอิ้นชื่อผิด ผักกาดฮ่องเต้ หมูกรอบน้ำมันหอย ใครที่อยากทำนะคะ มาไม่ทันให้มาดูไลฟ์สดบ้านพี่สีได้นะคะ น่ากินน่าทานแบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆป้าควรบอกน่าอร่อยจัง ใครต้องการเผ็ดก็ใส่ผักใส่พริกไปเยอะๆขอบคุณค่ะจอนนี่จอนนี่จอนนี่ hello my friend จอนนี่ thank you so much I love you พันนะจอนนี่มาแล้วต้องบอก I love you เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ใครที่ต้องการผัดเป็นนะคะ มาดูไลฟ์สดบ้านพี่สีนะคะน่าทานแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ผัดผักกาดฮ่องเต้หมูกรอบน้ำมันหอยนะคะ มาชมกันได้